เราไปกันที่จังหวัดลพบุรีกันดีกว่านะครับ ไปชมทุ่งดอกคอสมอสที่ว่าสวยสดงดงามอยู่ในขณะนี้กลางหุบเขาจินแลนะครับ ทุ่งคอสมอสขณะนี้กำลังบานสะพรั่งรอรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวในจังหวัดลพบุรี ซึ่งมีความอลังการและสวยที่สุดแห่งหนึ่งของจังหวัดลพบุรี หรือแม้แต่ในประเทศไทยด้วยนะครับ วันนี้เราพากันไปชมกันที่จังหวัดลพบุรีในช่วงปลายฝนต้นหนาวกับทุ่งคอสมอสและทุ่งดอกไม้ที่กำลังบานสะพรั่งกัน โดยทุ่งคอสมอสหรือ Yellow Cosmos ณ ร้านกะเพราแอนด์คอฟฟี่ของเขาจินแล ตำบลนิคมสร้างตนเอง อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีแห่งนี้ จะต้องตื่นตาตื่นใจกับความสวยงามและอลังการ ที่นี่คือ Unseen Thailand อย่างแท้จริงแถมเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ ทุ่งคอสมอสเขาจินแลตั้งอยู่ตำบลนิคมสร้างตนเอง อำเภอเมืองลพบุรี ทุ่งคอสมอสแห่งนี้ อยู่ในหลังร้านของร้านกะเพราแอนด์คอฟฟี่ซึ่งเป็นร้านอาหารสไตล์คาเฟ่ที่ได้ชื่อว่ามีวิวสวยที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยและของจังหวัดลพบุรี เลยก็ว่าได้ โดยในช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบนี้ของทุกปี จะเป็นช่วงที่วิวด้านหลังร้านของกะเพราแอนด์คอฟฟี่นั้นสวยงามมากที่สุดเนื่องจากมีทุ่งคอสมอสสีเหลืองทองจะพร้อมใจกันบานสะพรั่ง ซึ่งความพิเศษของทุ่งคอสมอสที่นี่ นอกจากความตระการตาของทุ่งคอสมอสที่เหลืองสีทองนับร้อยๆพันๆต้นแล้ว ยังมีมุมถ่ายรูปสวยๆ และยังมีสะพานที่ทอดยาวเข้าไปกลางทุ่งคอสมอส เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เดินทางเดินลงเข้าไปในทุ่ง เพื่อชมและถ่ายรูปตามจุดต่างๆ ที่ทางร้านได้จัดเป็นมุมถ่ายรูปไว้ให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งมาการเดินมาชมทุ่งคอสมอสที่นี่จะได้ภาพมุมที่สวยและวิว background ด้านหลังคือเขาจินแล อันยิ่งใหญ่ที่โอบล้อมทุ่งดอกไม้แห่งนี้เอาไว้ รับรองเลยครับมาเที่ยวที่นี่แล้วจะได้ภาพสวยๆกลับไปเป็นความทรงจำอย่างแน่นอน ซึ่งช่วงวันหยุดนี้ยังไม่มีสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหน ขอเชิญมาแวะที่จังหวัดลพบุรีมาเที่ยวที่จังหวัดลพบุรีกันครับ มาชมทุ่งดอกไม้ ซึ่งทุ่งคอสมอสนี้ก็อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองลพบุรีมากเท่าไหร่นะครับ ซึ่งนี่คือบรรยากาศที่สวยงามและ background ก็คือเขาจินแล นอกจากนั้นยังมีสะพานไม้เดินลงทอดไปอยู่ในทุ่งของทุ่งคอสมอสที่เหลืองอร่ามสีทองสวยงามแบบที่เห็นนี่เลยนะครับ และขณะนี้ลมก็กำลังเย็นสบาย เหมาะสำหรับการเดินทางมาท่องเที่ยว สายดอกไม้นะครับ และก็ได้เก็บภาพเซลฟี่ไปแชทไปแชร์อวดเพื่อนกันนะครับในโลกโซเชียล รับรองครับมาแล้วไม่ผิดหวังมีความสวยงามอย่างแน่นอน ซึ่งนี่คือทุ่งคอสมอสของเมืองลพบุรีที่ถือเป็นหนึ่งแปลงที่มีความสวยงามก่อนที่ ทุ่งทานตะวันอีกหนึ่งแห่งที่ของจังหวัดลพบุรี หรือดอกไม้อีกหนึ่งชนิดที่จะบานสะพรั่งในช่วงต่อจากนี้ไปนะครับ ในช่วงของเดือนหน้า นอกจากทุ่งคอสมอสแล้วเราก็จะได้ชมทุ่งทานตะวันที่สวยงามเหลืองอร่าม เต็มท้องทุ่งกลางหุบเขาแบบนี้นะครับ นี่คือทุ่งของคอสมอสของร้านกะเพราแอนด์คอฟฟี่ซึ่งมาที่นี่แล้วได้ชมความสวยงามมาเก็บบรรยากาศกลางหุบเขากับลมที่เย็นสบายๆแบบนี้นะครับ ซึ่งมากันได้นะครับลพบุรีไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ ไปกลับวันเดียวกันได้นะครับลพบุรีนอกจากทุ่งดอกไม้แล้วก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยว และคาเฟ่ที่น่าสนใจอีกหลายแห่งมาเที่ยวแล้วไม่ผิดหวังกันอย่างแน่นอนนะครับ ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยว สายดอกไม้สายธรรมชาติมาที่ลพบุรี มาชมทุ่งดอกไม้ได้ความสวยงามกลับไปอย่างแน่นอนนะครับ นี่คือบรรยากาศของทุ่งดอกไม้ที่น่าสนใจของจังหวัดลพบุรี และหลายๆ คนบอกว่านี่คือความอลังการของทุ่งคอสมอสกลางหุบเขาจีนแล ซึ่งหลายๆ คนนักท่องเที่ยวขณะนี้ก็กำลังเดินทางมาสัมผัสกับบรรยากาศที่กำลังเริ่ม เย็นสบายกันนะครับ ซึ่งอากาศไม่ร้อนมาก เป็นอากาศที่กำลังเหมาะกับการท่องเที่ยวของธรรมชาติและทุ่งดอกไม้ที่บานสะพรั่งครับ